ถ่ายทำอันนี้เป็นกล่องที่ 3 นะครับ ที่ซื้อมา หาด้อนต่อระหว่างรอชุดใหม่ยังไม่ออกนะฮะ ไม่รู้อันใหม่จะมีทีเด็ดอะไรตัวไหนที่ต้องตามหายังไม่รู้ เห็นไอ้ตัวทองทองหรือเปล่าไม่รู้ จะเหมือนกระบองเพชรสีทอง ไม่รู้เรียกอะไร มา เรามาแกะซีลกันดีกว่า นี่ เมื่อวานก็ไปซื้อ B2S มาอีก 10 ซองครับ ราชา โอ้โห โอเค วันนั้นรอบที่แล้วเปิดพลาดไป นับดีๆ หน่อย สี่ ห้าซอง จะได้ไม่พลาด นอนเปิดพลาด เดี๋ยวเหม่อ น่าจะ 10 นะ โอ้โห นับทุกทีนะ แต่มันก็ยากที่แบบถ้าซีลแล้วมันจะไม่ครบนะ มาประเดิมชัยหน่อย โอ้ โทเกปี โอ้ วิบวับ ซูพิค่า ดารุมะกะ ริซาโดะ ริซาโดะนี่ก็ออกยากนะ อะไรเอ่ย เฮ้ย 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 เอ้า SR เดี๋ยวซองแรก เฮ้ย เฮ้ย 3,000 หรือเปล่า ไม่ ถ้าเป็นลม โอ้ย โคริโปะ SR ออกตั้งแต่ใบแรก แล้วได้หัวน้ำแข็ง เวรกรรม ความ เฮ้ย ปวดตับเลยฮะ SR ใบนี้ไม่เอาสิ เอาวะ เผื่อจะมีของแถม โอ้โห แต่วันนี้เพย์เดย์นะ เดี๋ยวดูก่อน ตะกี้กดเข้าไปแล้วแบบ ดู ให้ SR เรา ใบง่อย หัวน้ำแข็ง ทำอะไรได้ โคริโปะ EX มาซองแรกเลยนะ SR โนสพาส ไม่มาแล้ว โปจิ นาโซโนคุสะ ลูกาลูกัน Revenge Punch นาโซโนคุสะ สอง สาม มีวิบวับ ทิวโท โอทามาโร่ เอเลซัน ชิบิลูดอน กัดอา ดักไร ดักไร จะยังไม่มี มิตสึ มิตซี่ฮันนี่ โอ้ไปแล้วปลิวอีกสองโยกิราสโคโมทาน่าโคมาทาน่า ทันแบร์การูรา คนละพวกมันสีเงิน ครับ เมทัล ท้อเลย โทเกปี ไม่มีแล้ว ชิบิชิระสึกรูตง เฮลกา ฮากาดอก ไปไว ห้าซองนี่ SR ออกนี่ เป็นลมแทบเป็นลม มิตซี่ฮันนี่เพราะใกล้หวยออกพรุ่งนี้อาจจะรวย คิราเมะ นามิอิรุกะ ทามาเกโรเกะ กัดอาอีกใบ อิรุกะแมน อิรุกะแมน ก็คือไอ้นามิอิรุกะอัปเกรด ปาโลมา โอ้โห เงียบกริบ โบคุเร ทิวโท ซีบิบิว เฮลกาอีกแล้ว สำนักงานใหญ่โปเกมอนลีก โอ้โห เงียบกริบ AR ไอ้นี่ก็ได้วะ AR ดอนก็ได้วะ SAR โฮรุโด กรูตง ฟริจิโอ โซร็อก ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ เจ็บปวดรวดร้าว เจอ โคริปโป โคโอริปโป ครับช็อก ซูพิคา โนสพาร์แคปไซจิ โอ้โห ไม่มีเลยวะ มักเกียวชิบิลูดอน โอ้โห 10ซองได้แค่นี้ นี่อยู่ตรงนู้นสงสัยอยู่ตรงกลาง SR ออกซองแรกเลยเนี่ยนะ เพิ่งเคยเจอ อือหือไม่มีแสดงว่ามันอยู่ตรงกลางหมดแล้วเนี่ย ชิบิชิราสึ ฮุยทาแลน สไตรค์ ซามาเฮดฮาเดอร์ ออโตกา หมดแล้ว อือหือ กล่องนี้เจ็บเลย SR ชิบิรุไอโอ โคโอริโปแทบช็อกอือหือ หงายท้อง